POCO F สี่ GT เปิดราคาในประเทศไทย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ระบบระบายความร้อน Liquid Cooling สามจุดศูนย์ และพร้อมพรีออเดอร์แล้ววันนี้ครับ vivo T หนึ่ง Pro ห้า จี มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี และมาพร้อมกับการชาร์จที่เร็ว หกสิบหก วัตต์ Flash Charging รวมถึงกล้องที่มีความสามารถในเรื่องของ Night Camera ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลด้วยครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ
POCO F four G T. Three, two.
ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน POCO F สี่ GT เปิดตัวแบบ global นะครับไปในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา พร้อมทั้งยังมีข่าวที่จะนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยด้วย ซึ่งไม่ปล่อยให้แฟนรอนานนะครับพอล่าสุดเนี่ย POCO F สี่ GT ได้มีการเปิดราคาในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว มีราคาพิเศษนะครับ ช่วง Pre-order เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยครับ POCO F สี่ GT เป็นสมาร์ทโฟนเกมมิ่งราคาประหยัดที่มีความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์นะครับ แล้วก็สเปคภายใน โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมครอบทับด้วยกระจกสุดแกร่ง Gorilla Glass Victus ครับ ที่ป้องกันรอยขีดข่วนได้อย่างดี ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ทำงานควบคู่กับ RAM มาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ ห้า สิบสอง กิก นะครับ โดยความจำ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก กับแบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จนะครับที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น นอกจากนี้มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนครับ Liquid Cooling Technology สามจุดศูนย์ เพื่อให้การทำงานเนี่ยลื่นไหลและเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ไฮไลท์ที่สำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือปุ่มควบคุมด้านบนนะครับข้างแบบที่เรียกว่า Matrix Pop-up Ticket นะครับที่ตั้งค่าได้หลากหลายนะครับ สามารถเปิดปิดเองได้นะครับ ปรับการกดปุ่มลั่นต่างๆได้ด้วยป้องกันไม่ให้เกิดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องหลังเนี่ยให้มา สาม ตัวด้วยกันประกอบด้วยกล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลของ Sony เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหก นะครับ Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้านพิกเซลครับ กล้องเซลฟี่ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล โดย POCO F สี่ GT ยังจะมาพร้อมกับฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ลำโพง สี่ ตัวระบบ Dolby Atmos Hi-Res นะครับ เครือข่าย ห้าจี Wi-Fi หก อี ด้วย โดย POCO F สี่ GT RAM สิบสอง กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ จะวางจำหน่ายแบบ Exclusive ที่ เจ ดี Central นะครับ ในราคา สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคนพรีออเดอร์ในวันที่ สามถึงสิบหก พฤษภาคมนะครับ เป็นเจ้าของตัวเครื่องนี้ได้ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับเลือกชุดของแถมนะครับ รวมถึงมูลค่าของแถมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเลยทีเดียวครับ ใครที่กำลังสนใจสมาร์ทโฟนเกมมิ่งก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ
Get.
มาต่อที่ข่าวที่ สอง นะครับ ล่าสุดมีการเปิดตัวเป็นทางการแล้วสำหรับโทรศัพท์มือถือ vivo T หนึ่ง Pro ห้า จี นะครับ ในมือถือ T Series รุ่นประเดิมในตลาดนอกประเทศจีนนะครับ โดยจะมีจุดเด่นในเรื่องของการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้า จี ดีไซน์พรีเมียมฟีเจอร์ครบครันครับ vivo T หนึ่ง Pro ห้า จี เนี่ยรองรับเครือข่าย ห้า จี และ Dual Mode เอส เอ เอ็น เอส เอ นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี บนเทคโนโลยี หก นาโนเมตรด้วย นอกจากนี้มีระบบระบายความร้อนนะครับ เทียบเท่ากับมือถือเรือธงเลยอย่าง Vapor Chamber Cooling ทั้งหมด แปด ชิ้นด้วยกัน ทำงานควบคู่กับ RAM แปด นะครับ Extended RAM สองจุดศูนย์ ให้ RAM เสมือนได้ถึง สี่ กิกเลยทีเดียว แบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบหก วัตต์ด้วย สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก หนึ่ง ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นนะครับ ถือว่าเร็วมากเลย ในการดีไซน์ครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับดีไซน์ติ่งทรงหยดน้ำสำหรับติดตั้งกล้องหน้านะ Turbo AMOLED Display หกจุดสี่สี่ นิ้ว Full เอช ดี Plus ครับ เอช ดี อาร์ สิบ Plus กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล Turbo Engine ทรี ดี นะครับ ผิวด้านด้านหลังประกายนะ โดยจะมีกล้องหลัง สาม ตัวครับ ประกอบไปด้วยกล้อง Super Night Camera หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และ Macro สอง ล้านพิกเซลครับ โดย vivo T หนึ่ง Pro ห้า จี มี สอง สีครับ ได้แก่สีฟ้า Turbo Cry นะครับ แล้วก็สีดำ Turbo Black เตรียมวางจำหน่ายแล้วนะครับ ในประเทศอินเดียนะ ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไป แบ่งเป็น สอง รุ่นครับ คือ แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ เก้าพันหกร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่มีความน่าสนใจ และมือถือรุ่นนี้เนี่ยมาวางขายในไทยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย